สวัสดีกันก่อนเลยนะคะ วันนี้ป้าภูมิใจนำเสนอมากๆนะคะ เป็นการเพ้นท์เล็บลายน้องแมวนะคะ งานนี้ก็จะเป็น ไอเดียมาจากลูกสาวเลยนะคะ ก็ทำให้ป้าเกิดไฟพุ่งพล่านนะคะ นั่งทำทั้งวันเลยเมื่อวานนะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ป้าจะลงสี รองพื้นเป็นสีฟ้านะคะ ทาสัก2หรือ3รอบก็ได้ เพราะว่า ทิปที่เราใช้เพ้นท์เนี่ยเขาใสเนาะ การทาออกมา2รอบมันก็จะไม่ได้สีฟ้าที่เข้มข้น ป้าใช้3รอบเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เตรียมสีขาวค่ะ เราตั้งโครงกันก่อนเลยค่ะ ทำกากบาท เพื่อเราจะได้กะระยะวงกลมของเรานะคะ ให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม นะ ป้าจะค่อยๆไล่เรียงตามความสามารถที่ป้าจะถ่ายทอดออกมาได้นะคะ ก็หลังจากนั้นเราก็ขีดเข้าไปเหมือนแบบลากเส้น ตอนเราเรียนอนุบาลค่ะ ลากเส้นปะ ลากเส้นรอยต่อนะคะ ให้เป็นวงกลม แล้วก็ระบายให้เต็ม นะคะ ใช้สีขาวระบายให้เต็มไปเลย งานตรงนี้ไม่ยากขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ สำคัญสำหรับป้าเลยนะคะ เพราะเป็นพื้นฐานที่ทำให้ป้าต่อยอดงานได้เยอะแยะเลยนะคะ แค่กากบาทวงกลมเนี่ยงานทุกงานมันเหมือนมันจะเริ่มด้วยวงกลมซะเยอะ ถ้าเป็นงานเพ้นท์พวกลายการ์ตูน นะคะ ก็ ควรทำเพราะว่า ฝึกการใช้พู่กันนะคะ ป้าใช้ไฟส่องนะคะ หลังจากที่เราทำได้เต็มแล้ว อันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะคะ กดอัดกดหยุดจนมันหลงมันลืมนะคะ ก็ป้าก็เพ้นหูขึ้นมาเห็นไหมคะ สามเหลี่ยมตรงนั้นนะ เนี่ยกดสลับกันไปหมดเลยค่ะ <laughs> ต้องขออภัยจริงๆนะคะ หูป้าก็เพ้นสีขาวแล้วก็เพ้นสีชมพูทับนะคะ หลังจากนั้นก็ มาเพ้นจมูกน้องแมวนะคะ ก็จุดเป็นวงรีเล็กๆนะคะ เล็กๆเลยเนาะ เพราะว่าโครงหน้าน้องแมวไม่ได้ใหญ่นะ เราต้องใช้พู่กัน ได้มือได้นิ่งในระดับหนึ่งนะคะ ต้องเล็กจริงๆนะคะ วาดจมูกน้อง ให้เป็นวงรีขวางนะคะ วงรีแนวขวาง แล้วก็ ขีดตรงกลาง ลูดลงมานิดนึงนะคะ แล้วก็ทำสามเหลี่ยม ทำแฉกข้างล่างนะคะ 2 ขีด นะตามนั้นนะคะ มือต้องเบานะคะ น้ำหนักเส้นเราต้องการเส้นที่เล็กที่สุดนะคะ ข้อดีตรงนี้ก็คือป้าเป็นคนมือเบาอยู่แล้วเนาะ ก็ทำอะไรตรงนี้ได้แบบได้ดีมาก แต่ยิ่งต้องเบาเข้าไปอีกนะ เพิ่มระดับความเบาเข้าไปอีกหลังจากเราส่องไฟเรียบร้อยทีนี้ป้าก็จะมาจุดทำตานะคะ ป้าใช้สีฟ้า ตาน้องแมวจะเป็นสีฟ้า ป้าใช้สีฟ้าเป็นการรองพื้นฐานลูกตานะคะ จุดได้แล้วนะคะ ลูกตาน้องก็อยู่ในระดับที่มันใกล้ๆกับจมูกมากนะคะ ไม่ต้องขึ้นสูงนะคะ ใกล้ๆกับจมูกเลยนะคะ ส่องไฟเรียบร้อยป้าก็จะจุดสีดำ นะคะ จุดสีดำเป็นลูกในตา ใช้ไม้ดอทจะง่ายกว่านะ ไม้ดอทก็กลัวว่าเวลาเราจิ้มไปมันจะ ตะเลิด นะ มันจะตะเลิด มันจะเลย มันจะ เละนะคะ ต้องค่อยๆกันแหละ งานมันเล็กนะคะ น้องแมวอันแรกป้าเพ้นหัวอย่างใหญ่เลยนะ เพราะว่า มันยังไม่คุ้นมือ แต่พออันเนี้ยป้าเริ่มแบบ ทำไซส์ที่มันเป็นภาพตามที่เขา ทำที่ป้าทำแบบตามเขาเป๊ะเลย อันนี้ก็คือเอาเป๊ะเลย อันแรกที่ป้าฝึกคือป้าทำใหญ่หน่อย เพราะเพื่อง่ายต่อการเพ้น อันนี้ลากตานะคะ ตาก็ จุดแล้วก็ลาก ขีดเฉียงขึ้นมานะคะ ตาแมวค่ะ คิดถึงตาแมว การกรีดอายไลเนอร์นั่นแหละค่ะ ก็จะเน้นเส้นหนาหน่อยนะคะ ช่วงหัวคิ้ว หัวคิ้วน้องก็จะเส้นเข้มนิดนึงนะคะ ก็วาดเฉียวๆ วาดแนบติดลูกตาแล้วก็ดึง ปลายขึ้นมาให้ตวัดนิดนึงนะคะ คือป้าจะอธิบายให้แบบ ตามที่ป้าเข้าใจแล้วแบบให้ทุกคนไปลอง นะคะ ไปลองทำได้อะ ข้างล่างก็ลากขึ้นตามรอยปะที่เรา ตามรอยไลเนอร์ที่เรานั่นไปแล้วเราก็ วาดโค้งตา วาดใต้ตาก็จับหัวตาจุดปลาย มันก็เป็นการวาดหาเส้น แรกนะคะ เส้นหัวคิ้ว กับ ขอบตาล่างนะคะ ก็วาดมาชนกัน ซึ่งจะวาดไม่ห่างจากลูกตา เราจะใช้เกณฑ์ลูกตาแบบวาดให้เฉียดลูกตาแบบ ชิดลูกตาที่สุด แล้วก็หางตวัดชี้ไปนะคะ ตานี่สำคัญนะคะเป็นจุดเด่น ของแมวนะคะ ถ้าวาดตาได้สวยน้องก็จะออกมาสวยนะ มันค่อนข้างจะแบบ ชิดกันทุกอย่างป้าก็เลยบางทีก็กดเอาพู่กันลากลบเหมือนกันนะคะลากเส้นลบ ส่องไฟนะคะ พอได้แล้วก็ ทำการแบบทำขนน้องให้ฟุ้งๆนะคะ เพราะน้องจะเป็นแมวขนยาวนะ ในรูปแบบนะคะ ก็จะทำช่วงใต้หูทำให้ขนแบบมันฟุ้งๆขึ้นมานะคะ จากนั้นก็ใช้สีน้ำตาลขีดเป็นเส้นตรงหัวคิ้วขึ้นมานะคะเป็นร่องเส้นสีลายน้องแมวนะคะทำเส้นสีน้ำตาลแล้วก็ช่วงหัวก็ แตะสีน้ำตาลเล็กๆนิดๆเส้นเล็กๆนะคะไม่เข้ม นะก็ทำฟุ้งๆสีขาวทำให้เหมือนเป็นขนฟูๆนะคะ ทำให้น้องขนยาวก็เพิ่มมิติไปนะคะทำขอบให้มันเหมือนฟุ้งๆใช้ปลายพู่กันแตะสีขาวมาทำให้แบบมันฟุ้งๆช่วงขอบๆ ป้าค่อนข้างจะทึ่งตัวเองนะเรียนกันมาจนถึงตอนนี้ฝึกทำกันมาจนถึงตอนนี้ป้าก็ทึ่งตัวเองนะคะ หนึ่งสิ่งเลยที่ป้าได้คือมีความใจกล้าเนาะ กล้าที่จะทำกล้าที่จะผิดกล้าที่จะพลาดแล้วป้าก็มาต่อยอดจากความผิดพลาดตรงนี้ต้องขอบคุณตัวเองนะคะที่กล้าที่จะเรียนรู้เรามือใหม่เราอย่าตัดสินตัวเองว่าเราทำไม่ได้ เราต้องกล้าที่จะเล่นกล้าที่จะทำนะคะ เริ่มจากของง่ายๆที่เรามองว่าเราทำได้ก่อนนะคะอย่าเพิ่งข้ามไปยากเลยนะคะป้าไล่สเต็ปมาเนาะ ป้าไม่ได้แบบทำอันยากเลยแต่อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างมีความละเอียด แล้วพอป้ามองงานที่มันเป็นลักษณะคล้ายกันแบบนี้เป็นงานแบบโหชิลเลยสบายเลยเพราะเราผ่านงานอย่างนี้มาแล้วมันก็จะ ทำให้เราแบบ ต่อไปได้อีกอันนี้ป้าก็ใช้สีน้ำตาลเบลนช่วงหูนะคะให้มีมิติลึกขึ้นมาหน่อยนะคะ ทีนี้ทำหนวดน้องละ หนวดเนี่ยตอนใหม่ๆก็วาดยากเหมือนกันนะ ทำมือไม่เป็น วางพู่กันไม่ได้ สีไม่ใช่ สีป้าใช้สีน้ำตาลนะคะ ดำก็จะดูดุไปเนาะ ใช้สีน้ำตาล สีน้ำตาลออกจากเข้มดำ ช่วงใต้คอป้าก็ใช้สีน้ำตาล ลากเส้นขอบนิดนึง แล้วป้าก็เบิร์นให้เขาแบบ เป็นความแบบ มีมิติเหมือนแบบดันให้ภาพน้องลอยนูนขึ้นมานะคะ เรียบร้อยส่องไฟ เติมอะไรอีก สีฟ้านะคะ ป้าใส่สีฟ้าที่ขอบตาน้องนะคะ ให้มันมีความเป็นฟ้าฟ้าขึ้นมาให้ชัดอีกสักหน่อยนะคะ แล้วก็เติมขอบหูสีขาว ให้มีความชัดขึ้นมาหน่อย จริงๆน่าจะแตะให้มันฟุ้งๆนิดนึง ป้าไม่ได้ทำนะคะ ลืม พอมาเห็นในวิดีโอ อุ๊ย เราน่าจะทำให้มันแบบ มีขนฟุ้งๆตรงหูอีกสักหน่อยก็จะสวย อันนี้ใช้เบลนเอานะ หลังจากนี้ก็เรียบร้อยเข้าอบ อบออกมาแล้วเราก็จะทา top coat นะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ ก็ป้าก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะมีความสุขกับคลิป วิดีโอนี้นะคะ เป็นการเพ้นท์ลายน้องแมวน่ารักน่ารักนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตามกัน แล้วก็สามารถส่งคอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้ป้าได้นะคะ ป้าก็สัญญาว่าจะสรรหาคลิปวิดีโอมาเป็นเพื่อนฝึกมือ หรือเพื่อความบันเทิงเพื่อ entertain ป้าก็ยินดีนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน ขอบคุณนะคะ แล้วพบกันในคลิปวิดีโอหน้า ไปแล้ว บ๊ายบาย